คืบหน้านายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลา แจ้งความจับรถบรรทุกนำเปลือกหอยมาเททิ้งลงทะเลหลายสิบตันล่าสุดนายอำเภอเมืองชลบุรี พร้อมสำนักงานเจ้าท่านำหนังสือมาติดซากเรือ ให้มีการขนย้ายออกภายใน 30 วัน วันที่ 4 ธันวาคม 67 จากกรณีนายวินัยพ้นภัยพานนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลา พร้อมด้วยตำรวจสภ.แสนสุขนำกำลังลงพื้นที่ บริเวณท่าน้ำเลียบชายทะเลหาดช่อทิพย์ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลัง ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีรถบรรทุกนำเปลือกหอยมาเททิ้งลงทะเลจำนวนมาก เมื่อไปถึงได้พบกับรถบรรทุก 6 ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีน้ำเงินทะเบียน 863156 ชลบุรี บริเวณหลังรถมีเปลือกหอยนางรมบรรทุกมาเต็มคัน และยังพบมีการเทลงทะเลเป็นจำนวนมาก คาดเอามาทิ้งติดต่อกันนานแล้วจำนวนหลายสิบตัน จนเป็นแนวตามชายหาดทะเลนอกจากนี้ ยังพบซากเรือ ประมงจำนวน 7 ลำถูกนำมาวางหน้าชายหาดที่ไม่มีใครแสดงตน เป็นเจ้าของทั้งที่เรือประมงถูกมีการนำโบกปูนอย่างดี ล่าสุดนายวรจักรสถาพรพินโย นายอำเภอเมืองชลบุรี พร้อมด้วยทางนายวินัยพ้นภัยพานนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลา และเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าจังหวัดชลบุรีได้ลงพื้นที่อีกครั้ง เพื่อสำรวจการรุกล้ำที่สาธารณะ มีการปิดกั้นทางลงทะเลของชาวบ้านมีการนำซากเรือมาประดับริมหาด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเจ้าท่า ก็ได้มีการนำหนังสือมาติดให้มีการเคลื่อนย้ายออกจากหาดภายใน30 วันหากไม่ดำเนินการจะทำการขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ด้านนายวรจักรสถาพรพินโย นายอำเภอเมืองชลบุรีตามที่ปรากฏข่าวนำเปลือกหอยมาทิ้งบริเวณชายหาดช่อทิพย์ที่น่าจะมีการลักลอบนำมาทิ้ง จริงๆ เพราะมองแล้วมีรั้วรอบขอบชิด น่าจะมีคนอนุญาตให้นำมาทิ้งจริงๆ เปิดประตู และให้นำเปลือกหอยมาทิ้ง อีกทั้งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการบุกรุกเกินแนวเขตดูจากสันเขื่อนเดิม ตลอดแนวมีการทุบทำลาย และมีการต่อเติมสิ่งปลูกสร้าง ขึ้นมามีการแบ่งอาณาเขตที่ชัดเจนบุคคล ภายนอกไม่สามารถเข้าออกได้ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ซึ่งอยากฝากถึงทุกคนที่มีการเห็นแก่ตัวทำให้ประโยชน์ส่วนรวมได้รับความเสียหายนำทรัพย์สินสาธารณะนำทรัพย์สินของแผ่นดินไปเป็นประโยชน์ส่วนตน อยากจะฝากว่าไม่สมควรเพราะว่าทำให้ประชาชน โดยรวมได้รับความเดือดร้อนแล้ว ยังทำให้ทรัพยากรธรรมชาติได้รับความเสียหายตอนนี้ ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย3หน่วยงานอาทิองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางเจ้าที่เจ้าท่า และสำนักงานประมง และได้มีการติดตามกับทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการรายงานถึงความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง ด้านนายวินัยพ้นภัยพานนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลากล่าวว่า ต้องขอขอบคุณในทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายอำเภอเมืองชลบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มาสสางในเรื่องรุกล้ำที่สาธารณะ ซึ่งมีความคืบหน้าไปมากทางเจ้าที่เจ้าท่าได้มีการนำหมายมาติดซากเรือ ให้มีการนำเรือออกไป ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เจ้าท่าจังหวัดชลบุรีเผยว่าในส่วนของเจ้าท่าเอง ได้มีการติดหมายให้เจ้าของเรือ หรือตัวแทนเจ้าของเรือที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์มาแสดงตนภายใน 30 วันถ้าไม่มีการดำเนินการ ก็จะต้องมีการเคลื่อนย้ายออกไปที่เป็นไปตามขบวนการขั้นตอนของกฎหมาย